อ้าวกินต่อสิเหมียว กินต่อเร็ว กินมีโอนะครับเหี้ยแมว สลับกันกับวิสกี้อ่ะ กินยังไม่เสร็จก็จะมาอ้อน กินต่อ กินให้หมด เสียดายของ ทำนั่งนิ่งอ่ะ ไม่กินแล้วเหรอเมีย ชอบมานั่งตัก เมียว ไปแล้วครับ บ๊ายบาย